ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมในเกม Wuthering Waves คลิปนี้เราก็มาอยู่ในคลิปสุ่มกาชาหาตัวละคร Qiuyuan เวลาที่ผมทำคลิปสุ่มกาชาที่ไรส่วนใหญ่มักจะดวงดีนะ และก็จะมาแนะนำด้วยว่าแพ็คในการเติมของเกม Wuthering Waves เนี่ยแพ็คไหนมันน่าเติมแล้วก็แพ็คไหนไม่น่าเติมบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปนี้ได้เลยส่วนใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Wuthering Waves ที่ถูกกว่าเติมเอง แล้วก็สามารถเติมได้ทั้ง UID และก็ ID Pass รวมถึงใส่โค้ด NO10 เนี่ยก็จะได้ส่วนลดพิเศษจากร้านด้วย ผมก็ต้องขอแนะนำร้าน Wisdom Top Up เติมผ่านร้านนี้ปลอดภัยการันตีไม่โดน refund อย่างแน่นอน เพราะว่าทางร้านเนี่ยจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ช่องทางการติดต่อเนี่ยสามารถติดต่อผ่านเพจ Wisdom Top Up หรือจะเป็นทางเว็บไซต์ wisdomtopup.com ก็ได้ แต่ถ้าใครสะดวกติดต่อผ่านไลน์เนี่ยก็สามารถแอดไลน์ Wisdom Top Up ได้นะครับ มีแอดด้วยนะ แต่ถ้าจะเอาง่ายกว่านั้นอีกเนี่ยก็กดไปที่ลิงก์ใต้คลิปหรือไม่ก็คอมเมนต์ปักหมุดได้เลย ก็ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูแพ็คที่น่าเติมของเกม Wuthering Waves กันดีกว่านะครับเข้าไปที่ร้านค้ากันเลยนะ ด้านบนสุดตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ skin นะครับแนะนำในช่วงนั้น ถ้าเลื่อนมาที่2เนี่ยก็จะเป็น skin เหมือนเดิมนะครับแต่สิ่งที่น่าเติมเนี่ยมันจะอยู่หน้าที่3นะครับอันนี้ผมแนะนำให้ทุกคนเติมนะ เพราะมันจะเป็นแพ็ครายเดือนนะครับเทียบจากจำนวนเงินแล้วก็เพชรที่เราจะได้กลับมาเนี่ยอันนี้คุ้มค่ามากๆ ใครที่งบน้อยหรือว่ากำลังที่คิดจะเติมเกมนี้ครั้งแรกแนะนำเป็นแพ็ครายเดือนอันนี้เลยนะครับต่อไปมาที่หน้า bundle ตรงนี้นะครับตอนแรกผมเคยพูดไว้ว่าในหน้า bundle ตรงนี้เนี่ยมันคุ้มทุกอันเลยนะ แต่ว่าผมได้ลองไล่เช็คแต่ละแพ็คดูแล้วเนี่ยมันมีแพ็คหนึ่งที่เป็นกับดักนะครับคือสี่อันบนตรงนี้เนี่ยมันคุ้มค่าหมดเลยนะครับเพราะอันแรกก็เป็นแพ็ครายเดือนนะ อันที่2เนี่ยก็จะเป็นแพ็คที่เราจะได้ตั๋วแล้วก็ได้เพชร อันที่ 3 ก็จะเป็นแพ็คที่จะได้ตั๋วในการเอาไว้สุ่มอาวุธแล้วก็ได้เพชรนะ อันที่ 4 ก็จะเป็นลูกแก้วนะครับได้เยอะมากๆ 15 ลูกแล้วก็เพชร แต่ว่าอันที่ 5 อันนี้มันคือแพ็คกับดักนะ เพราะสิ่งที่เราจะได้เนี่ยมันจะได้เพชรแล้วก็ได้กล่องนะครับเป็นกล่องที่ถ้าเราเปิดมาแล้วเนี่ยเราจะสามารถเลือกของนะครับผมที่มันจะเป็นของบอสรายสัปดาห์ที่เวลาเราไปตีแล้วมันจะ drop มา 3 อัน ซึ่งตรงนี้ผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มค่าสักเท่าไหร่นะครับไอของบอสรายสัปดาห์เราไม่จำเป็นต้องเติมก็ได้ปล่อยไว้อาทิตย์หน้าเราเข้ามาฟาร์มอีกรอบหนึ่งก็ได้นะ แต่สำหรับสายรีบตรงนี้อาจจะคุ้มค่าก็ได้ แต่ส่วนตัวผมไม่แนะนำให้เติมสักเท่าไหร่ ซึ่งรวมถึงไอแพ็กสีม่วงตรงนี้ด้วยนะครับที่จะได้ลูกแก้วพลังงานตรงนี้มา ซึ่งไอพลังงานตรงนี้มันก็รีเรื่อยๆจากในเกมอยู่แล้ว ส่วนไอแพ็ก700 ตรงนี้ก็แนะนำนะครับผมคุ้มค่า ส่วนในหน้า Standard Bundle ตรงนี้เนี่ยผมมองว่าไม่คุ้มค่าสักแพ็คเลยนะครับแต่ละอย่างสามารถฟาร์มหาในเกมได้ เก็บเพชรตรงนี้ที่เราเติมมาเอาไปสุ่มกาชายังจะดีกว่า หรือไม่ก็ซื้อ skin ยังจะดีกว่า level bundle ตรงนี้ควรจะต้องซื้อนะครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันน่าจะฟรีเพียงแค่เราทำเลเวล ID ของเราให้ถึง ส่วนหน้า skin ตรงนี้ก็อยู่ที่ความชื่นชอบของเรานะครับผมว่าชอบ skin ไหนก็จัดได้เลยเช่นเดียวกับปีกนะ มากันที่หน้าไอเทมตรงนี้นะครับในการแลกเปลี่ยนนะก็หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าถ้าเรามีแต้มปะการังรุ้งเราควรจะไปแลกเป็นตั๋วในการสุ่มตัวละครหรือว่าแลกดาวดี เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่า ID เราไม่ต้องการที่จะปลดดาวตัวละครนะครับแลกตั๋วในการสุ่มกาชาคุ้มกว่า แต่ถ้าเราต้องการที่จะสะสมเพื่อปลดดาวตัวละครเนี่ยแลกเม็ดในการเอามาแลกกลุ่มดาวตัวละครมันคุ้มค่ากว่านะครับหน้าที่ 2 ตรงนี้สิ่งที่คุ้มค่าก็น่าจะเป็นทรัพยากรที่เราต้องใช้เดี๋ยวนั้น แล้วก็ของที่มันจะรีทุกครั้งที่มีการอัพ patch ใหม่ก็คือพวกลูกแก้วที่รีอะไรพวกนี้ ส่วนหน้าที่ 3 ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราขาดอะไรนะครับ แต่สิ่งที่ผมจะไม่แนะนำให้แลกเนี่ยก็จะเป็นตั๋วกาชาธรรมดาสีฟ้าตรงนี้นะมาที่หน้าการเติมเพชรล้วนๆตรงนี้กันบ้างนะครับก็หน้านี้เนี่ยผมไม่ค่อยได้เข้ามาเติมสักเท่าไหร่เว้นแต่ว่ามันจะมีรีคูณ 2 ผมจะเข้ามาเติมทีหนึ่งนะพอเติมหมดไปแล้วผมก็จะไม่ได้เข้ามาเลยนะครับจะไปเติมเอาแพ็ค bundle ซะมากกว่าของในร้านค้าที่น่าซื้อแล้วก็ไม่น่าซื้อก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับทีนี้เราก็มาทำการสุ่มกาชากันเลยละกันผมมีลูกแก้วอยู่29ลูกนะครับเพชรอีก 7,000 แล้วก็เพชรเติมอีก 8,000 ไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะครับถ้าไม่ได้ก็น่าจะต้องเติมเพิ่มอันนี้ผมน่าจะต้องเริ่มนับ10ใหม่นะครับเพราะว่ารอบที่แล้วผมเพิ่งได้ตัวละคร Galbrena ไปและก็ไม่มีการันตีด้วยก็กดไปแบบทีเผลอเลยละกันนะ ไม่มีแบบนี้ก็ skip ไปได้เลยนะครับได้มาเป็นอาวุธจริงๆอยากได้มาเป็นตัวละครมากกว่าเพราะมันจะได้มาเป็นแต้มปะการังสีลุงที่มันมากกว่านั่นเองนะครับถ้าอาวุธเนี่ยมันจะได้มา3แต่ถ้าเป็นตัวละครมันจะได้มา5นะอันนี้รอบ2ก็ม่วงแล้วนะครับก็ได้มา5เศษนะครับผมอยากได้เศษตรงนี้ในการเอาไว้เก็บสะสมไว้แลกปลดดาวตัวละคร limited ตัวต่อๆไปนะครับก็ไปกันต่อครับผมรอบที่30นะ ลึกไม่ว่าขออย่าหลุด rate ละกันรอบนี้ได้มาเป็นเต๋าฉีนะครับก็ไปต่อครับผม ดูแล้วคลิปนี้ผมน่าจะได้ใช้เพชรเติมสักทีแหละมั้งอันนี้ก็ม่วงอีกแล้วครับก็ skip ไป คือตัวละครสีดาวเนี่ยผม C6 หมดแล้วนะครับก็อยากได้ตัวละครใหม่ที่น่าจะชื่อว่าไปลิงปะที่ชอบเรียกเพกแล้วว่าบอสอะครับมา patch หน้านะก็เป็นหนึ่งตัวที่ผมอยากได้ C6 มากๆแต่ว่าตรงนี้สถานการณ์เริ่มไม่ค่อยดีแล้วแหละครับ ขอให้ตัวละครมาแล้วอย่าหลุด rate แล้วกันนะม่วงอีกแล้วนะครับผมคิดว่าเพชรเติมผมน่าจะหมดในคลิปนี้นี่แหละหลังจากรอดมาแล้วหลายคลิปนะ ยังไงมาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะได้เป็น Qiuyuan ไหม ผมก็จำฉากเปิดว่าตัวละคร Qiuyuan มันออกมาไม่ได้สิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับถ้าจำไม่ผิดเหมือนว่าจะมีดวงจันทร์นะ อาวุธ3ดาวมารัวๆเลยนะครับด่านจินมาให้ตกใจเล่นก่อนนะ
Danger, danger. Galbrena, my crimson blade.
ก็ธาตุมืดนะครับด่านจิน Qiuyuan ธาตุลมนะ มาแล้วครับมาลุ้นกัน หลุด rate นะครับผมได้มาเป็นน้องอังโกะนะแล้วก็เป็นการหลุด rate ที่ลึกมากๆด้วยหวังว่าถ้าผมจะได้ตัวละคร Qiuyuan เนี่ยรอบหน้าออกมาทีเถอะก็ skip เลยละกันนึกว่าจะมีเซอร์ไพรส์ให้ผมนะครับอังโกะนี่น่าจะ C1 ไม่ก็ C2 นะครับก็เรายังเหลือเพชรอยู่นะเดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะครับแล้วก็มีการันตีแล้วด้วยก็ได้เวลาใช้เพชรเติมแล้วก็สุ่มไปครับผม ยังไงมาเลยไหมโอเคมาเลยนะครับแบบนี้ก็ให้อภัยได้นะครับหลุดเลทแล้วก็มาเลยนั่นก็หมายความว่าการที่ผมทำคลิปสุ่มกาชาลงท่องมันก็จะทำให้ผมดวงดีต่อไปมาดูกันพี่ Qiuyuan ฉากเปิดกาชาเป็นไง เป่าขลุ่ยบนเรือไผ่นะครับผมแล้วก็โยนใบไม้นะครับมีดวงจันทร์นะฉากที่ผมนึกถึงฉากเปิดได้ตัวละครลิงย่างเลยนะครับ ความเท่ให้เต็ม10นะครับมีเบิ้ลหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะ ไม่น่าจะเบิ้ลนะครับผมไม่เคยได้เบิ้ลเลยนะจากที่ทำคลิปมาต่อไปก็ไปดูกันที่ตู้อาวุธประจำตัวนะครับเป็นอีกหนึ่งอาวุธที่ผมแนะนำให้ต้องมีเลยนะก็เปิดไปครับผม10ครั้งแรกอาวุธยังไงมันก็ได้อยู่แล้วนะครับเพราะงั้นเราก็จะกดแล้วก็ skip skip ไปเลยละกัน เอาเปิดมาได้เลยอะไรมันจะดวงดีขนาดนี้เนี่ยเพชรเติมผมก็เสียน้อยอีกแล้วนะครับถึงแม้จะเสียก็ตามแต่มันเสียน้อยมากๆก็หวังว่าคนที่เข้ามาดูคลิปนี้จะไม่อิจฉาผมแล้วกันนะครับหรือว่าถ้าใครดวงดีกว่าผมเนี่ยสามารถเข้ามาขิงกันได้นะเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็น่าจะต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปเกม Wuthering Waves คลิปหน้าคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ